Make Awake เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Korea Tourism Organization เคียงกิโด Global Inspiration Asiana Airlines Always with you Olympus OMD EM10 Move into a new world น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล ใหม่ Digital Wasabi Mouth Spray
วันนี้ค่ะเรายังอยู่กันต่อที่จังหวัดเคียงกิโดประเทศเกาหลีใต้ และก็แน่นอนค่ะ คุ้มค่าตื่นของเราวันนี้เนี่ยเราจะเดินทางท่องเที่ยวด้วยตัวเอง และสำหรับวันนี้นะคะ ถือว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายเลย วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็อยากให้ติดตามชมกันตลอดทั้งรายการ รับรองว่าคุ้มค่าตื่นแน่นอนค่ะ แล้วตื่นเช้ามาค่ะ ก็พักที่นี่แหละ ถือว่าเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองยางพยอง โรงแรมบลูมิสตานั่นเองค่ะ ขอบอกได้เลยว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยนะคะ คือถ้ามองออกไปจากตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นวิวติดกับแม่น้ำพุคังกัง เจอแบบนี้เนี่ยขอบอกได้เลยว่าสวยงามมากจริงๆค่ะ พักผ่อนกันเต็มที่แล้วเนี่ย Notto ก็พร้อมค่ะที่จะไปคุ้มค่าตื่นกัน ที่แรกวันนี้เนี่ยก็คือป้อม Namhansanseong นั่นเองค่ะ อยู่ที่เมืองกวางจู ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นมรดกโลกของยูเนสโกอีกด้วยค่ะ
บอกว่าป้อมปราการแห่งนี้ยาวมากเป็นอันดับ2ของเอเชีย ประวัติศาสตร์มีมายาวนานแต่ประเด็นคือว่าเมื่อไม่กี่ปีมานี้ค่ะ ก็มีการซ่อมแซมส่วนต่างๆของพระราชวัง พอขุดลงไปเนี่ยมาเจอซากของป้อมปราการที่เก่ากว่าอีก ก็ยังเจอไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องหลังคา เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่สามารถแบบรู้สึกได้ถึงประวัติศาสตร์เกาหลีอะคือไม่น่าเชื่อนะแล้วตัวเองรู้สึกเลย เราสร้างป้อมนี้ขึ้นมา แล้วพอวันหนึ่งเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเคยมีป้อมอยู่ตรงนี้อะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทำหน้าที่ปกป้องเมืองหลวงของประเทศเกาหลีมายาวนาน คุณผู้ชมรู้ว่าป้อมเนี้ยใช้เป็นภาษาจีนอย่างที่ทราบกัน เพราะว่าสร้างขึ้นมาก่อนเกาหลีเองเนี่ยจะมีภาษาของตัวเองอีกอะและปรากฏว่าป้อมเนี้ย มีมาก่อนนั้นอีกเก่ากว่าอีกอะ คือเรายังรู้สึกเลยอะพูดจริงๆนะเรายังรู้สึกเลย
เรื่องราวของที่นี่เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆ เพราะว่าเวลาที่เมืองหลวงเกิดสงครามในอดีตเนี่ยนะคะ องค์รัชทายาทเนี่ยก็จะต้องมาที่นี่ละเพื่อที่จะขึ้นครองราชย์แล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีทั้งศิลาจารึกบัลลังก์ของพระมหากษัตริย์ในอดีตของประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเดินทางกันต่อค่ะ ไม่ไกลนะคะ ก็มาถึงที่วัดมังวาลซา ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของป้อมนัมฮานซันซองค่ะ
วัดแห่งนี้เนี่ยนะคะก็อย่างที่ทราบข้อมูลกันว่าคืออย่างแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีตั้ง9วัดบริเวณนี้แล้วก็โดนทำลายไปหมดแล้ว ก็จะมีเหลือ4วัด4วัดนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะจริงๆแล้วด้วยความเป็นชาวพุทธนะคะก็จะมีอะไรที่คล้ายกันนะอย่างที่เห็นนี่ก็จะเป็นเหมือนกระเบื้องอะกระเบื้องหลังคาแล้วก็จะเขียนเป็นขอพรสิ่งที่ดีๆเขียนชื่อปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็น อยู่ที่ประเทศไหนก็ตามแต่ วิถีของชาวพุทธก็จะมีในลักษณะที่คล้ายกันถึงแม้ว่าสถาปัตยกรรมที่คุณผู้ชมเห็นในแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนแบบไทยเลยสักนิดเดียวไม่เหมือนกันเลยฮะฝั่งที่เป็นหลักๆเมนหลักเนี่ยเหมือนเป็นโบสถ์ใหญ่ก็จะอยู่ทางฝั่งขวาฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่จะมีเป็นเบลเป็นระฆังใหญ่ๆเวลาที่จะทำพิธีสวดอย่างเช้าแล้วก็เย็นก็จะระฆังปึ้ง ปึ้งแบบนี้
เขาบอกได้เลยว่าเรื่องราวของจังหวัดเคียงกิโดเนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมาย ติดตามชมได้ในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไอวี่เอเชียนดริงก์ ใหม่นาทิพกลูต้าธนาคารทูเวย์พาวเดอร์ ยางโตโยไทย
ก่อนที่เราจะออกเดินทางกันต่อเนี่ยนะคะ มื้อกลางวันของเราโตวันนี้เนี่ยโชคดีมากๆที่มีโอกาสได้ลองชิมเป็นอาหารท้องถิ่นของเกาหลี ก็คือ Samgyetang ค่ะ หรือว่าไก่ตุ๋นโสมนั่นเองค่ะ มีสมุนไพรที่หลากหลาย แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนเลย สถานที่ต่อไปนะคะถือว่าเป็นสถานที่ในใจของใครหลายๆคนนะคะ ที่นี่ก็คือสวนสนุกเอเวอร์แลนด์นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าในเรื่องของการเดินทางมาด้วยตนเองเนี่ยง่ายมากๆ เพียงแค่นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะยงอินไลแล้วก็มาลงที่สถานีเอเวอร์แลนด์ค่ะ ก็จะมีเป็นรถบัสที่บริการไปรับแล้วก็ส่งฟรีถึงหน้าเอเวอร์แลนด์เลยแหละค่ะ
Dear boy,
ที่นี่นะคะสวนสนุกเอเวอร์แลนด์เนี่ยก็เป็นสวนสนุกที่มีชื่อ
you're my angel.
เสียงมากๆเลยแหละ
Let me show you a better day.
ใครที่มาประเทศเกาหลีใต้เนี่ยก็ต้องมากัน แล้วก็จะมีเครื่องเล่นที่หลากหลาย อันนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้ว เหมาะสำหรับทุกเพศแล้วก็ทุกวัยเลย ส่วนความสวยงามของที่นี่เนี่ยก็อย่างที่เห็นแบบนี้ค่ะ
오늘 어떤가요 내 모습? 요즘 들어 내가 예뻐 보인 대
แต่ว่านอกจากเครื่องเล่นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ย Notto จะมาที่
자 꾸 자 꾸 거울 만 보 네
Lost Valley เป็นซาฟารีที่เพิ่งเปิดใหม่นั่นเองค่ะ
요. 난 오늘 좀 괜찮은 여 천천히 너의 두 볼에 부비부 네 손 꼭 잡고 부비부 너만 보면 난 간지러 그댈 보면 난 룰루랄라 이름만 들어도 좋아 목소리만 들어도 좋아 네가 너무 좋아 네가 너무 좋아 어떡해 조금씩 너의 입술에 부비부 너는 내 전부 부비부 너만 보면 난 기분 다 좋아. 이름만 들어도 좋아 목소리 들어도 좋아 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 너무 좋아 좋아 어떡해 난 좋아.
เมื่อกี้นี้ Lost Valley ค่ะ เปิดเมื่อปีที่แล้วนี่เองแบบตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นแบบรถที่เป็นซาฟารีแล้วก็ลงน้ำบนบกบนน้ำเนี่ยค่ะ ลงไปดูสัตว์ชอบมาก ชอบมากค่ะ คือมันแบบตื่นเต้นด้วยแล้วมันก็แบบเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอเวอร์แลนด์เนี่ย เรื่องของเครื่องเล่นก็เราทราบกันอยู่แล้ว วันนี้ ที่เราจะมาคุ้มค่าตื่นนะคะ ก็ เย็นๆที่นี่ แล้วก็จะมาดูพาเลทตอนกลางคืนมาดูไฟกัน รับรองว่าวันนี้จะหมดวันที่นี่เอเวอร์แลนด์เนี่ยรับรองว่าคุ้มค่าตื่นแน่นอนว้าว หลังจากนี้เนี่ยนะคะ Notto ก็จะมีเวลาอยู่ประมาณหนึ่งแหละ เพราะว่าเฝ้ารอที่จะให้ถึงเวลาช่วง 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม จะเป็นการดูโชว์ขบวนพาเหรดค่ะ ถือว่าเป็นโชว์ที่แสดงถึงแบบแสงสีเสียงที่มีการแสดงต่างๆมากมาย Notto เชื่อว่าใครหลายๆคนนะที่มาเอเวอร์แลนด์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่จนถึงค่ำคืนแบบนี้หรอก แต่ว่าถ้าใครเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเชื่อได้เลยว่าคุณผู้ชมคงไม่อยากที่จะพลาดช่วงเวลาดีๆแบบนี้อย่างแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย All New Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา Hershey's ให้ทุกวันเป็นวันพิเศษ
ตลอดเวลาที่คุ้มค่าตื่นที่ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ Notto ก็ได้นำเสนอมุมมองในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นมุมมองใหม่ๆ แล้วก็อยากที่จะให้จังหวัดเคียงกิโดเนี่ยนะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งละในการที่จะมาท่องเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้ และแน่นอนค่ะว่าการมาเที่ยวเองแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะว่าการท่องเที่ยวของจังหวัดเคียงกิโดเนี่ยก็ได้มีการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวได้อย่างคุ้มค่าเวลา และก็คุ้มค่าเงินในกระเป๋าด้วยค่ะ ซึ่งทาง Tourist Information เนี่ยนะคะก็มีการให้บริการนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางอย่างรถไฟฟ้าใต้ดินจากโซลมายังสถานที่ต่างๆนอกเมืองเนี่ยก็ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังสามารถนั่งเป็น shuttle bus ที่มีบริการรับส่งฟรีไปยังสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Korean Folk Village หรือว่า Everland แต่ถ้าอยากนั่งสบายๆแบบไม่เร่งรีบเนี่ยนะคะก็สามารถใช้บริการอย่าง City Tour Bus ได้ด้วย 150 บาทไทยตลอดทั้งวัน ถือว่าถูกมากๆ ซึ่งจะแวะท่องเที่ยวในตามสถานที่ต่างๆเนี่ยได้เลยอย่างคุ้มค่าตื่นของเราไปกันอย่าง Pretty France หรือว่า Morning Time เนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดเวลาในการท่องเที่ยวเอง ถือว่าเป็นอิสระสุดๆ อย่างสถานที่ท่องเที่ยวดังๆ อย่าง One Mount Hanwha Aqua Planet หรือว่ายังพยองเรือไบค์เนี่ยก็เดินทางสะดวกมากๆ เพียงแค่ออกจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยก็จะสามารถเดินได้ หรือว่าจะนั่งแท็กซี่ก็เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ การท่องเที่ยวจังหวัดเคียงกิโดนะคะก็ได้เอาใจนักท่องเที่ยวอย่างเราด้วยสิทธิพิเศษ มากมายเลย ทั้งส่วนลดต่างๆในการท่องเที่ยว เพียงแค่มีสมุดเล่มเนี้ยเล่มเดียวเนี่ยก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกค่ะ แล้วก็คุ้มค่าเงินในกระเป๋าสุดๆเลย แล้วก็ใครนะคะที่เดินทางมาด้วยสายการบิน Asiana Airlines เนี่ยเหมือนกับ Notto แบบเนี้ยก็สามารถใช้ boarding pass ในการรับสิทธิประโยชน์และก็ของที่ระลึกได้ค่ะ สำหรับในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ Notto แล้วก็ทีมงานนะคะต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้น ขอบคุณพี่สาวคนสวยอย่างโจอี้ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีตลอดทั้งทริปนี้ Notto ได้ทั้งรอยยิ้มแล้วก็ความประทับใจ รวมทั้งความสวยงามในอีกมุมมองหนึ่งที่เชื่อว่าใครหลายๆคนนะคะก็ต้องไม่เคยที่จะได้เห็น Notto รู้สึกว่าคุ้มค่าตื่นจริงๆค่ะ
이제는 즐겨야 돼. 이별을 즐겨야 돼. Yeah. It's getting new brown girl.
ที่สำคัญ Notto ขอฝากเอาไว้นิดนึงสำหรับแฟนเพจของจังหวัดเคียงกิโดค่ะเคียงกิโด Korea นั่นเองอยากให้ไปกดไลค์กันข้อมูลในการท่องเที่ยวถือว่าครบถ้วนแล้วก็เป็นภาษาไทยอีกด้วยสำหรับวันนี้ Notto ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการท่องเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ขอขอบคุณการท่องเที่ยวจังหวัดเคียงกิโดขอขอบคุณสายการบิน Asiana Airlines แล้วก็ฝากนิดหนึ่งสำหรับแฟนเพจของเราค่ะ Make Awake TV มีแจกแพ็กเกจ Boat House on Kata Beach สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วซาลังเฮโย สวัสดีค่ะ
기분 좋은 솔로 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 day.